อ่าวันนี้ช่างตียโสธรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ตามที่นัดไว้ เราจะมาดูคุณสมบัติของ ถ่าน สามตัวนะครับ ที่เผาด้วยเตาพันองศาเมื่อคลิปที่แล้ว ตัวแรกก็เป็นถ่านไม้ไผ่นะครับ นี่ยังเป็นชิ้น มีตาของไม้ไผ่อยู่ มีข้อมีตา นำไฟเก้าโวลต์ได้ไหมนำได้นะครับ อ่าส่วนชุดทดสอบก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี กับไฟเก้าโวลต์ ซึ่ง ไฟนี้มาจากถ่านเก้าโวลต์ ไม่ต้องแปลกใจ แต่การที่เราทดสอบที่ถ่านเพื่อให้รู้ว่าเปลี่ยนสถานะจากอโลหะ เป็นคาร์บอนแกรไฟต์แล้วนะครับ เพราะปกติคาร์บอนจะไม่นำไฟฟ้า การที่อยากให้ถ่านให้คาร์บอนนำไฟฟ้าได้ต้องเผาที่ความร้อนเกินพันองศา จะอยู่ในวิชาเคมีของม.ปลายนะครับ อ่า เป็นเรื่องที่มีที่ไปที่มา แต่ละถ่านที่นำไฟฟ้าได้ก็จะมีประโยชน์ก็คือปลดปล่อยประจุลบช่วยฟอกอากาศ นะครับ ถ้าเป็นฝรั่งได้มาเขาจะทำเป็นยาแก้ท้องเสียที่ขายอยู่ในเซเว่นนะครับ ฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย ดูดซับสารพิษอ่า เพราะนั้นที่ช่างตีมาทดสอบก็คือให้รู้ว่าถ่านที่เผามีคุณสมบัติ เป็นแกรไฟต์แล้ว นำไฟฟ้าแล้วมีประโยชน์มาก ซึ่งตัวถ่านไม้ไผ่ เกรดพรีเมียมตัวนี้ถ้าได้มาปุ๊บเราก็จะทำเป็นถุงถ่านดูดกลิ่น นะครับ รุ่นแครอทแล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ตัวนี้ก็จะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะ present ได้เป็นตัวๆเลยนะครับ เอาไว้ในรถและไว้ในห้องนอน ช่วยดูดกลิ่นฟอกอากาศ นะครับ อืม ซื้อใช้ได้ซื้อเป็นของฝากดีนะครับ หรือจะเป็นรุ่นเล็กเป็นรุ่นแครอท นี่ก็อเนกประสงค์นะครับเอาไว้ในรถได้ในตู้เย็นได้หรือว่าจะใส่ในรองเท้าก็ได้ ช่วยดูดกลิ่นฟอกอากาศดูดซับความชื้น หรือเอาไว้กับมือถือ ถ้าใครเอามือถือไว้ที่นอนก็แนะนำให้เอาไว้กับมือถือนะครับ ทั้งรุ่นแครอทและรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เพราะว่าตัวมือถือจะปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาทำให้เราป่วย ถุงที่บรรจุถ่านไม้ไผ่ตัวนี้ก็จะดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วย อ่าเราจะมาดูตัวต่อไป เอาเป็นตัว ของรากปลาไหลเผือกก่อนนะครับ นี่ ที่เรานำลงเตาพร้อมกับถ่านไม้ไผ่ อ่ามาดูว่าจะนำไฟได้ไหม อ่าเดี๋ยวขยับไฟมาหน่อยครับ อ่านำได้เหมือนกันนะครับ ชาโค จากรากปลาไหลเผือกจะมีเนื้อแน่นมาก เราก็บรรจุลงเป็นในกระป๋องนี้นะครับ การใช้งานก็จะนำให้ใช้ในใส่ในหม้อหุงข้าวครับ มันจะดูดกลิ่น ดูดคลอรีน ช่วยให้ข้าวเรามีแร่ธาตุมากขึ้นนะครับ กลิ่นก็จะต่าง ก็จะกินอร่อยนะครับ อ่า นี่ อ่านำไปได้ทุกชิ้นครับ หรือว่าแยกชิ้นก็นำได้ อ่า ดูในกระป๋องนะครับ ปั๊บ อืม เป็นจุด อ่า มาดู signature นะครับ ของงานนี้ก็คือ ชาโคจากฟางข้าวอินทรีย์ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่านำไฟฟ้าไหม อ่า นำอยู่นะครับ เสร็จแล้ว รูปร่างก็ยังทรงเดิมนะครับ เป็นฟางข้าว แต่จะถูกอัดนิดนึง ซึ่งชาโคจากฟางข้าวนี่ จะมีเนื้อที่ละเอียด เพราะนั้นการแปรรูปนี่ เราจะแปรรูปเป็นผงถ่าน นี่บรรจุนี่ครับ เพื่อพร้อมที่จะทำสบู่ แล้วก็ทำเป็นสบู่ลิสาชาโคนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นชาโคที่มีความละเอียดเนียนนุ่ม ดูดซับสารพิษได้ลึกในรูขุมขน เพราะว่าด้วยผงที่เล็กละเอียดมากนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากไม้ไผ่ ชาโคจากไม้ไผ่ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทดลองทำอยู่ก็คือเป็นผงพอกหน้า จับไปผสมอยู่ในยาสีฟัน เพื่อแก้ปัญหาเรื่องลดกลิ่นปาก เหงือกบวม ปวดฟันครับผม ซึ่งอยู่ในขั้นทดลองนะครับ ช่างตีใช้อยู่ ตอนนี้ก็ใช้หมดไปประมาณสี่หลอดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันเป็นสินค้าออกมาจำหน่าย อ่า เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงชัดๆกันว่าชาโคจากฟางข้าว ยังคงรูปขนาดไหนนะครับ นี่ครับ Organic Light Charcoal นะครับ ถ้าในรูปแบบของสบู่ก็จะเป็นลิสาสบู่ชาโค เป็นสบู่น้ำมันธรรมชาตินะครับ ชาโคจากฟางข้าวอินทรีย์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ